สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวเอเชียทีคนะครับเดี๋ยวเราเดินดูเอเชียทีคก่อน ก็จะมีลานจอดรถ อยู่ติดกับเอเชียทีคนะครับ แล้วก็จะมีทาง เดินเข้าอยู่ฝั่งนี้ข้างหน้าเราจะเราสามารถเดินลัดเข้าไปเอเชียทีคได้เลย ค่าบริการจอดรถก็ สามสิบ บาทนะครับ สามารถจอดได้ถึงเที่ยงคืน นะฮะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ผมก็ไม่เคยมานะนี่มาครั้งแรกเหมือนกัน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในเอเชียทีคนะครับ อันนี้ก็เป็นทางจากที่จอดรถที่เราเดินเข้าไป นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆ อากาศนะครับ มาครั้งแรก ก็จะมีส่วนมากก็จะเป็นร้านขายอาหาร ไฮไลท์ก็อยู่ตรงนู้นนะครับ เป็นชิงช้าสวรรค์ เราก็พาเพื่อนๆมาเดินดูว่ามีอะไรบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านขายนะครับ มีชาบู มีสุกี้ เราเดินดูข้างนอกก่อนค่อยๆข้างใน ข้างหน้าก็จะเป็น ท่าเรือนะครับ ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งวันนี้เราก็จะมีแผน มา นั่งเรือเที่ยวนะครับ ตอนเย็นเป็นช่วง twilight นะครับ นั่งเรือ Royal White Orchid นี้ก็จะเป็น มากับครอบครัวนะครับ แต่ตอนนี้ยังมาไม่ถึง ผมมาถึงก่อน ก็เลยมาเดินดูรอบๆนอก อีกฝั่งทางนู้นก็จะมีเป็นเรือนะครับ ตรงนี้จะเป็นท่าเรือที่เอาไว้ขึ้นเรือ ฝั่งนู้นก็จะมีเป็นเรือ เป็นเรือจำลองอยู่นะครับ เรืออยู่ข้างหลังนะที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ เดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารทะเล มีน้อง อาหารทะเลเพียบเลย ผมมามาจุดไฮไลท์ของเอเชียทีคนะครับ ก็จะเป็นตัว นี่ครับ ชิงช้าสวรรค์ เป็นจุดแลนด์มาร์คของเอเชียทีคเลยนะครับ ก็จะมีข้างข้างหน้าก็จะมีเป็นรูป ปั้นอยู่ ใกล้ๆกันนี่ก็จะเป็นน่าจะเป็น บ้านผีสิงนะครับ แบบนั่งเรือเข้าไป ข้างหน้าก็จะมีเป็นผีอยู่ มีแมงมุมยักษ์อยู่นะตรงนี้ นี่เป็นจุดจำหน่ายตั๋ว อันนี้ก็จะมีมัมมี่ปีนเชือกได้ด้วยครับ ทำเสมือนจริงเลย ใกล้ๆกันก็จะมีเป็น ม้าหมุนนะครับ เราจะเดินไปดูริมนู้นต่อ ทีนี้ก็จะมีเป็น ร้านอาหารเป็นบาร์ มีทั้ง indoor และ outdoor ส่วนข้างหน้าเราก็จะเป็น วิวแม่น้ำเจ้าพระยา คราวก่อนที่เรามานั่งเรือคราวที่แล้วนะก็จะเป็นนั่งเรืออยู่ น่าจะเป็น The River อยู่ทางนู้นนะครับเป็นริมทางนู้นเลย The River ก็ The River ก็จะวนมากลับรถเอ้ยกลับเรือที่นี่ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นวันนี้แสงไม่ค่อยดีเมฆเยอะ แล้วตอนนี้ก็ชิงช้าสวรรค์ก็หมดแล้ว นี่ก็จะมีเป็นรถไฟนำเที่ยวแต่วันนี้นะ
รถไฟมาจากกาญเปล่า
รถไฟเป็นจากการ นี่ก็เป็นบรรยากาศท่าน้ำนะครับ เป็นวัดราชวิงขอนพระอารามหลวงตรงนี้
อันนี้วัดราช
นี่ก็เป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยา ใครผ่านมาก็ลองแวะมาเที่ยวดูนะครับตรงนี้ช่วงนี้ เมื่อก่อนรถแน่นมากตอนเปิดใหม่ๆตอนนี้ก็ รถน้อยละไม่ค่อยติดเท่าไหร่ที่จอดรถก็เยอะ มาลองมากันดูได้ถ้าใครไม่เคยมา ผมก็มาครั้งแรก ถ้าไม่ได้มาล่องเรือพาแม่มาเที่ยววันนี้ก็อาจจะไม่ได้มายังไงก็ลองดูครับเดี๋ยวไปติดตามช่วงที่ ขึ้นเรือกันนะครับ รอติดตามครับ ก็เดี๋ยวผมจะพามาดูอีกโซนหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซน ร้านขายอาหาร ที่อยู่บริเวณตรงกลาง ของตรงที่เอเชียทีคนี่ก็เขาก็จะเรียกกันเป็นตรอกนะครับเป็นตรอกเป็นโรงเยอะๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโซนร้านขายอาหารก็จะมีพวกอาหารซีฟู้ดต่างๆนะครับ มีพวกพิซซ่าพาสต้า ก็จะมีร้านขายของของที่ระลึก ต่างๆ ตอนนี้ที่เห็นคือคนต่างชาติมาค่อนข้างเยอะนะ เพราะว่ามันรวมหลายๆอย่างไว้ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ของที่ระลึกต่างๆนะครับเต็มไปหมด เป็นอีกที่เที่ยวหนึ่งที่กรุงเทพที่น่าสนใจเพราะว่ามาทีเดียวแล้วจบเลย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะครับของ White Orchid นะครับตรงนี้ จุดเช็คอินที่เราจะไปก็จะเป็นช่วงของ twilight นะครับก็จะเริ่มเวลาเช็คอินเริ่มสี่โมงเย็นฮะสี่โมงห้าสิบ นะครับ แต่ตอนนี้พี่สาวก็กำลังจะเช็คอิน สำหรับการเช็คอินเราก็สามารถโอนเงินได้ เราใช้เครื่องโอน พอได้พอเช็คอินแล้วก็จะได้เป็น ตั๋วแบบนี้กับสติกเกอร์สีชมพูเอาไว้ติดหน้าอก ครับอันนี้ก็เป็นตั๋วของแต่ละคน อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์ หลังจากที่เราได้ตั๋วมาแล้วนะครับเราก็ต้องติด นะครับสติกเกอร์ไว้แบบนี้นะเพื่อจะได้รู้ว่าเราขึ้นเรือลำไหน ส่วนเรือก็จะเทียบท่าประมาณห้าโมงเย็นนะครับแต่ตอนนี้เราไปยืนรอก่อนทริปที่เรามาก็จะเป็นช่วง twilight นะครับเป็นช่วงเย็นเราก็จะได้สองบรรยากาศก็คือบรรยากาศตอนช่วงพระอาทิตย์ตกกับตอนบรรยากาศกลางคืนสองที่เลยคราวก่อนผมก็จะมาแค่ ตอนกลางคืนนะครับก็จะได้กลางคืนเดี๋ยวเรามาลองดูกัน นี่ก็เรือที่เราเคยทำมาดูตอนแรกนะครับ ลง ท่าเรือก็จะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับไปตรงนี้ อันนี้เราก็เดินมาจุดที่ขึ้นเรือนะครับจะเป็นท่าเรือเอเชียทีคที่สอง นะครับระหว่างรอเราก็ดูบรรยากาศ วันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมาก อันนี้ White Orchid เขาให้ standby แล้วเดี๋ยวก็รอที่ White Orchid นี่ครับ อันนี้เรือ White Orchid River Cruise นะครับกำลังเข้ามาท่าเรือแล้ว ข้างบนก็จะมีพนักงาน ต้อนรับตรงนี้ วันนี้เรือมา delay นิดนึงนะครับแต่ว่า ก็เดี๋ยวลองดู เรือก็กำลังเทียบท่าครับเดี๋ยวรอดูรอดูเรือเทียบท่า ข้างบนนะครับข้างบนก็จะมีพนักงานคอยต้อนรับอยู่ ครับก็จะมาดู ก็ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็ จะเอาตั๋วนะครับไปขึ้นเรือกันแล้ว นี่คนก็เยอะนะครับ ครับตอนนี้เราก็กำลังจะเดินขึ้นไปที่เรือนะครับของเราจะจองอยู่ที่ข้างบน วันนี้คนค่อนข้างเยอะ เลยทีเดียว
ลายครับ two line สองแถวนะครับ two line one by one
เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปชั้นบนดาดฟ้า
มีสามชั้นเลยเหรอ
คนเยอะจริงๆมองไม่เห็นเลย นี่ก็รอคิวขึ้นข้างบนประตูเข้าได้แค่สองคน แอบดูบรรยากาศ ชั้นสอง จริงๆถ้าใครมาก็ไม่ต้องรีบขึ้นมาก็ได้นะครับเพราะว่าโต๊ะจองไว้แล้ว ทางขึ้นเข้ามาก็จะเหลือแค่ ขึ้นได้คนเดียว ครับตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นไปข้างบนแล้ว
ครับขอให้งานเจริญรุ่งเรืองสุขภาพแข็งแรง
สี่ห้าสิบห้า
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศล่องเรือชมพระอาทิตย์ตกในรอบ twilight นี้ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์และแจ้งให้ทราบนะคะ
นี่ก็เดินไปที่โต๊ะก่อนครับ
ค่ะ
ครับ ที่โต๊ะนะครับที่เขาเตรียมไว้ให้ก็จะมีเป็นข้าวเกรียบนะครับเป็นข้าวเกรียบเป็นชุดช้อนส้อม แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะครับเป็นน้ำเปล่ากับน้ำอัญชัน เตรียมไว้ให้ กานี้ก็จะเป็นที่นั่งริมนะครับที่นั่งริม ข้อดีของเรือนี้อย่างหนึ่งก็คือเขาไม่มีเสาอากาศ หรือว่าเสากระโดงอะไรกันครับจะเป็นโล่งๆอย่างนี้เลย
แต่อยากกินกินได้เด้อ
ลองดูนะครับช่วงดินเนอร์ช่วงเย็นนะครับมากับครอบครัวมากับแฟนได้ นี้ก็จะเป็นเมนูนะครับเมนูก็จะมีเมนูพวกเป็นเมนูเป็นกุ้งย่างเป็นหอยนะครับ มีน้ำจิ้มซีฟู้ด โซนนี้ก็จะเป็นขนมนะครับจะเป็นขนมต่างๆ ในส่วนของโซนอาหารนะครับก็จะมีพวกผลไม้นะครับผลไม้ ยำต่างๆลาบ
สวยๆด้านหัวเรือได้เลยค่ะ
มีต้มยำ
นะคะในบรรยากาศ rooftop นะคะเราจะอยู่กัน
มี
สนุกกันตรงนี้กับ live band และในส่วนของอาหารแบบจุใจนะคะในตรงนั้นนะคะด้านหลังของเรานะคะจะพบกับเมนูอาหารไทยและอินเตอร์นะคะและในส่วนของเมนูซีฟู้ด
ไม่เป็นหมูหวาน
ของเราก็จะอยู่ด้านหลังค่ะ
กะหล่ำผัดน้ำปลา
หากคุณลูกค้าท่านใดมีความประสงค์อยากสูบบุหรี่นะคะ ของเราจะอยู่ทางด้านหลังเรือนะคะ หรือสามารถสอบถามกับทางด้าน staff ได้เลยค่ะ
นะครับแล้วก็จะ
ขอบพระคุณค่ะและในส่วนของการประชาสัมพันธ์
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆบนดาดฟ้าทั้งหมด
คุณลูกค้านะคะลองนำมือสัมผัสใต้เก้าอี้ดูค่ะลองนำมือสัมผัสใต้เก้าอี้นะคะคุณลูกค้าจะพบกับ
อ๋อมืดพอดีเลย ระวังระวังบินระวังบิน
เรือเลยไป
เมจุ้งมาแล้ว
ถูกไหม
เดียวไม่กินหรอ แก้ว
ไว้กินปิดท้าย ปรากฏว่าเขาเก็บก่อนเลยอดเลย
กระจกเลยเราก็ไม่ได้กินเลยเก็บ
เก็บไว้กินตอนท้าย
ไม่ใช่
พระรามเก้า
พระรามแปด เราไปเดินดูพระรามเก้า
อ่านะครับบรรยากาศระหว่างที่เรารอเรือ บรรยากาศที่เราล่องเรือ คือเริ่มมาแล้ว รูปในรูปนี้ก็จะเป็น วัดพระแก้วนะครับ เวลากลางคืนเปิดไฟแล้วสวยงามมาก ตอนนี้ก็จะเป็นเที่ยวกลับนะ คืนก็จะมีดนตรีสดเล่นอยู่ข้างหน้า ฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวัดอรุณวนาราม
เลี้ยงไม่สวยงาม
เรือจอดแล้วตอนนี้เดี๋ยวเขาก็จะลง ระหว่างรอลงเราก็มาถ่ายรูป ช่วงที่เขากำลังจะเตรียมรถใหม่ ก็เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับว่า คราวหน้าจะพาไปที่ไหนวันนี้ก็มา birthday คุณแม่ ครับเดี๋ยวลองเพื่อนๆลองติดตามกันดู ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็น นะครับข้างหลังก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์เอเชียทีค ครับแต่ก็ไม่ได้ขึ้นนี้เพราะเดี๋ยวต้องรีบกลับต่างจังหวัดอีก ยังไงก็ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วก็เดี๋ยวคราวหน้าผมจะไปที่ไหนเดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ